Job cast งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Job Cast นะคะ ในช่องของ MAHA story นะคะ ซึ่งวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านสบายเซนนะคะ ซึ่งเป็นร้านนวดในมมสนะคะ เขตท่าขอนยางนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูและมาเจาะลึกบรรยากาศนะคะ แล้วก็อาชีพของการเป็นหมอนวดนะคะ และผู้จัดการร้านนวดนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีเทคนิคอะไรกันบ้างในการนวดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันด้วยว่าบรรยากาศของร้านมันจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเอิญค่ะหรือว่าพรวิมลขันธวุฒินะคะเป็นผู้จัดการร้านนวดสบายเซนส์ค่ะตั้งอยู่ในมมสของเรานี่เองค่ะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ร้านเปิดมาได้1 ปีเต็มๆแล้วค่ะ
ในช่วงแรกๆที่เปิดร้านเนี่ยโปรโมทร้านผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
จะเป็นช่องทาง Facebook ค่ะ Facebook หรือว่า TikTok ใช่ได้รับความนิยมมากๆเลย
แล้วก็ตอนเปิดร้านช่วงแรกๆเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าร้านของเราเป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วยที่เปิดใช่ค่ะก็จะเป็นปัญหาทั่วไปที่ร้านนวดที่จะต้องเจอเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ยกตัวอย่างปัญหาที่เกิดมาแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาให้พวกหนูฟังสักหนึ่งปัญหาได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะอย่างเช่นเราเจอลูกค้า ที่ ไม่ประทับใจในบางอย่างก็พยายามแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะหน้าเหมือนลดเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรให้ลูกค้าที่ลูกค้ารู้สึกไม่ประทับใจ
อืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
แรงบันดาลใจในการทำอาชีพนี้คืออะไรคะ
อืมหลักๆเลยก็คืออยาก ช่วยให้ลูกค้าหรือทุกๆคนให้รู้สึกเป็นที่ผ่อนคลายใช่ค่ะ
เทคนิคการดูแลลูกค้าแล้วก็สร้างลูกค้าฐานประจำของเราคืออะไรคะ
หลักๆเลยก็คือดูแลลูกค้าตั้งแต่ลูกค้า เดินเข้ามาเลยค่ะใช่ก็จะดูแลบริการ แนะนำลูกค้าค่ะ
Welcome drink แนะนำลูกค้านะคะแล้วก็จะมีการแนะนำคอร์สเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำลูกค้าแล้วก็จะสอบถามลูกค้าอาการของลูกค้าว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับการทำอาชีพนี้
ได้เรียนรู้เยอะเลยค่ะอย่างเช่นเรื่องด้านบริการ การพูดการสื่อสาร
อืม พี่คิดว่าอาชีพนี้มีความสำคัญต่อลูกค้าแล้วก็สังคมยังไงบ้างคะพี่เอ๋ย
รู้สึกว่าอาชีพนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างน้องๆนักศึกษา ที่ มีอาการปวดข้อบ่าไหล่
ค่ะ
ที่เกิดจากการ อ่านหนังสือ หรือว่าลูกค้าท่านอื่นที่มีอาการจากขับรถนานๆเนี่ยค่ะ แล้วเหมือนลูกค้าไม่มีที่บรรเทาบำบัด ก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้สำคัญมากๆ อาชีพนี้เหมือนเปิดใจให้กับน้องๆที่ไม่เคยนวด แล้วก็กล้าที่จะเปิดใจเข้ามานวด
ก็เป็นตัวช่วยด้านการผ่อนคลายที่ดี ถ้าขาดอาชีพนี้ไปก็จะทำให้แบบว่าทุกคนก็จะขาดการผ่อนคลายไปก็จะเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ใช้บริการนวดแบบไหนบ่อยที่สุดคะ
ถ้าเป็น น้องๆนักศึกษาจะเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะคอบ่าไหล่เลย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็จะเป็นรายการไทยออยล์เป็นรายการนวดไทยที่ผสมผสานกับนวดน้ำมัน oil ยาหม่อง เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ ผ่อนคลาย ไปในตัวด้วย
แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยกระแสในการดูแลสุขภาพเนี่ยกำลังมา
ใช่
พี่เอิญคิดว่ามีผลต่อความนิยมในการนวดยังไงบ้างคะ
นิยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันทุกคนหันมาดูแลสุขภาพหาตัวช่วยหาที่บำบัดไม่ใช่บำบัดแค่กายค่ะ เป็นบำบัดทางจิตใจด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคนทั่วไปที่อยากลองเข้ามาใช้บริการร้านเราบ้างคะขายของได้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็ร้านเราร้านนวดสบายเซนนะคะ อยากจะฝาก ทุกท่านที่ยังไม่เคยนวดหรือว่าเคยนวดก็เข้ามาบริการได้ค่ะ จริงๆนวดไม่ได้เจ็บเสมอไปนะคะ ทางเราสามารถแนะนำให้ได้ทุกวิธีทุกขั้นตอนทุกความต้องการเลย สามารถเข้ามาสอบถามปรึกษาก่อนได้ค่ะ ทางเราแนะนำให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้แม่แล้วก็พี่แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยค่ะ
หมอเพนนะคะ
หมออิงอิงค่ะ
เริ่มคำถามแรกเลยนะคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นในการตัดสินใจจะทำอาชีพนี้คะ
ใจรักในการบริการลูกค้านะคะ สร้างรายได้ดี เกี่ยวกับตัวเราด้วย
ชอบในใจรับบริการเรื่องบริการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สนใจในเรื่องรายได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องการรักษาคนด้วยค่ะ
แล้วอาชีพนี้จำเป็นต้องมีทักษะหรือคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างคะ
ก่อนที่เราจะเป็นหมอมานะคะ ที่เราเรียนมา เราก็ต้องไปฝึกอบรมด้วยค่ะ ว่ามีแบบประสบการณ์อะไรมาไหมแต่ก่อนเนี่ยนะคะ มีอบรม
อบรมฝึก150ชั่วโมงแล้วก็เรียนเพิ่มเติมก็บางคนก็จะไปเรียนเพิ่มเติมแบบเอาวิชาเพิ่มเติมอะไรทักษะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความท้าทายที่เจอบ่อยที่สุดในการทำงานด้านนี้ล่ะคะ
แล้วลูกค้ามาที่แรกก็ต้องถามนะคะว่าลูกค้าปวดตรงไหนคะ อยากให้เน้นตรงไหนนวดตรงไหนปวดตรงไหนมาคะแล้วก็เอาตามที่ลูกค้าปวด
ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ใช้บริการนวดแบบไหนมากที่สุดคะ
น่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมไหมคะ
จะเป็นพวก
ใช่
ออฟฟิศซินโดรมพวกนวดผ่อนคลายก็มีค่ะ
ก็เป็นไทออย
นวดแก้อาการก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนที่เป็นหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นช่วงบ่าช่วงนี้ค่ะ
อ่า อืมได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำอาชีพนี้คะ
ได้ความรู้แล้วก็ได้หาประสบการณ์ที่เราเรียนมา
ได้ใช้ประสบการณ์ที่เราเรียนมา
ใช่
ใช่ค่ะ
ในการบำบัดแล้วก็นวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
มีอาชีพเสริมด้วย
อ่า
คิดว่าถ้าไม่มีอาชีพนี้อยู่จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าไม่มีแบบนวดเลยเนี่ยลูกค้าก็คงจะ
ลูกค้าก็จะเป็น
ปวดเมื่อยตามตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ซึ่งก็อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
ที่สำคัญ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าจะมาบริการทางนี้เยอะ จะปวดเมื่อยกันเยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมา มาคลาย
มาผ่อนคลาย จากการกินยาอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
หันมาบริการด้านการนวดเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะการกินยาก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะนอกจากนวดอะไรอย่างเงี้ยกินยาก็ผ่อนคลายธรรมดานั่นแหละ
ค่ะ
ใช่
ค่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากมานวดร้านเราหรือมานวดกับเราบ้างคะ
ก็อยากให้มาถ้ามีอาการก็อยากให้มานวด พวกคลายเส้นนะคะ มันจะได้แบบสบายตัวค่ะพอเรานวดเสร็จแล้วก็สบาย อยากจะไม่ต้องไม่ปวดมากเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน มันก็ จะเข้าในเนื้อในเส้นเราเข้าร่างกายเรา
เข้าร่างกายอะไรอย่างเงี้ยใช่
พอเรามาผ่อนคลายเส้นเส้นมันก็จะสบายตัวค่ะ
จากเส้นตึงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะคลายเส้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบปวดหลังปวดอะไรมารีดเส้นอะไรอย่างเงี้ยพวกนวดไทออยอะไรมารีดเส้น
ค่ะ แต่ถ้าปวดก็ขอเชิญได้นะคะ
มาใช้บริการได้นะคะ
มาใช้บริการได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาไม่มานวดเลยมันจะเกิดโรคอะไรไหมคะแบบเป็นโรคเรื้อรังหรือโรคอะไร
อ๋อใช่แน่นอนค่ะแต่ถ้าเราปล่อยไว้นานมันจะเป็นพังผืดเกาะนะคะตรงไหนที่ส่วนไหนที่ปวดมากๆอ่ะคือเป็นพังผืดจะเกาะค่ะ
แล้วก็แบบบางคนคือแบบเขาไปนวดมาแล้วแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าแบบยิ่งไปนวดยิ่งเจ็บกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงเหรอคะหรือว่า
มันเกิดจากอะไร
ใช่มันเกิดจากอะไร
ใช่
สาเหตุ
บางคนไปนวดแล้วกลับมาแล้วมันอาการช้ำเพิ่ม
สาเหตุเวลาคุณนวดมาแล้ว
ก็เจ็บกว่าเดิม
เพราะนั้นแล้วแต่เขาอาจจะลงแรงไปลงน้ำหนักเกินไปเนี่ยค่ะแล้วก็นวดไม่ถูกเส้น มันก็มีอาการดังกล่าวได้นะคะ
อืม
อืม
สาเหตุเพิ่มเติม เกลือ
อาชีพในการมองช้ำง่าย อันนี้เป็นสิ่ง
อ่าอันนั้นแล้วแต่
นั่นสำคัญเลย
เนื้อเรานะคะผิวหนังคน
บางคนก็
มันก็
ลงน้ำหนักเยอะไม่ได้เนาะ
ไม่เหมือนกันค่ะเนื้อเราบางคนก็ช้ำง่ายเวลาเราบีบแต่เรารู้เราเป็นหมอใช่ไหมคะเราเรียนรู้มาเราต้องรู้ว่าพื้นฐานนวดแบบไหนแบบไหนลูกค้าจะได้ไม่ต้องช้ำ
คือต้องอบรมเรื่องของความปลอดภัยด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแปลว่าอย่างนี้ต้องเรียนเกี่ยวกับสรีระมนุษย์
ใช่ค่ะ
นะใช่ค่ะ
ก็ไม่ต่างจากหมอเลย ก็จะมีคำว่าหมออยู่
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้หมอนวดแต่ละคนมีสิ่งที่ถนัดแตกต่างกันไหมคะ แบบว่าคนนี้ถนัดนวดแผนไทยคนนี้ถนัดนวดฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือได้กันหมดค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
ได้ทุกคน
เพราะว่าค่ะเพราะว่าเรียนเพราะว่าที่เราเรียนมาก็เรียนเหมือนกันมาหมด
นวดได้กันหมดค่ะ ใช่
ทักษะเหมือนกันหมดค่ะ
ทักษะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แม่มีอะไรที่ใช้มัดใจลูกค้าแบบว่าอยากให้เขากลับมานวดกับเราอีกแบบเป็นหมอนวดคนประจำมาแล้วก็ต้องเรียกพี่คนนี้ต้องเรียกแม่คนนี้
อ่าคือ ที่เขามาซ้ำกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเหมือนว่าเป็นลูกค้าประจำเราเลยเพราะว่าเรานวดดีถูกเส้นแล้วก็ลงน้ำหนักที่เขาต้องการ
อืม
เขาก็พอใจเขาก็มาอีกค่ะ
อืม
นวดให้เขาสบายผ่อนคลาย
คือเราใช้ฝีมือเรานี่แหละมัดใจลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้แม่ส่วนใหญ่แม่จะได้นวดเป็น คนอายุประมาณช่วงประมาณไหนเป็นนิสิตเยอะ
ได้ได้ทุกรุ่นค่ะ
ได้ทุกรุ่น
ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ
คือแม่เจอแบบเอาแบบว่าลูกค้าที่มานวดอยู่ประจำอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นกลุ่มลูกค้าประมาณไหนแม่เจอ
ก็ ประมาณกลางคนก็มีค่ะก็มีพวกนักศึกษาก็มี
อืม
นักศึกษาก็ชอบหลายคนเขาบอกว่านวดดีนวดสบาย ฟินมาก
คือฟินมากนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบบางคนแบบยังไม่กล้าเข้ามาแบบเข้าร้านนวดเพราะว่าแบบกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบบางทีเพื่อนบีบนวดให้เราเรายังเจ็บเลยแล้วถ้าเราเข้าร้านนวดอ่ะมันจะไม่เจ็บไปกว่านี้หรอแม่คิดยังไงล่ะคะหรือว่า
อ๋อถ้ามาก็ต้องเราต้องแนะนำลูกค้าก่อนนะคะว่าลูกค้าชอบหนักหรือเบาชอบแบบไหนคะ ถ้ามาผ่อนคลายแล้วก็จะนวดผ่อนคลายแบบสบายสบาย หลับลูกค้าหลับทุกราย